คราวนี้เรามาดูการใช้งานอุปกรณ์ Relay บ้างนะครับ Relay นี่จะเป็นตัว สี่เหลี่ยมทางด้านซ้ายมือที่ชี้ให้เห็นเนี่ยนะครับ ตัวอุปกรณ์ Relay เนี่ยจะมีหลักการทำงานเหมือนกับตัว Magnetic Contactor ทุกประการนะครับ เพียงแต่ว่ามันจะถูกนิยมใช้ในวงจรควบคุมมากกว่าวงจรกำลังนะครับ บน ตัวของ Relay นะครับจะมีตัวสัญลักษณ์บอกหน้าสัมผัส แล้วก็ตัวขาต่อไฟฟ้าใช้งานนะครับ ตัว Relay ต้องการอุปกรณ์ต้องการไฟฟ้าป้อนเข้าไปให้มันเพื่อให้มันทำงานได้เหมือนกันนะครับ โดยที่ ไฟจะป้อนเข้าที่ขา 13 14 นะครับ แล้วตัว Relay นี้เนี่ยก็จะมีหน้าสัมผัสอยู่ 2 ชุด นะครับ เป็นลักษณะที่มีขา common เหมือนกันกับ timer relay นะครับ อันนี้นักเรียนต้องดูตัวสัญลักษณ์ บนกล่อง Relay ก่อนนะครับว่าขาไหนเชื่อมต่อกับหน้าสัมผัสยังไงนะครับ หลังจากที่ดูเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็วัดความเชื่อมต่อทางไฟฟ้านะครับ ระหว่างตัว Safety Socket ด้านบนนะครับ สีแดงๆ กับตัวอุปกรณ์นะครับ อันนี้ลองวัดดูนะครับ เห็นว่า ไม่ติดเห็นไหมครับ ไม่ติดวัดไปเรื่อยนะครับ มือจานบังไม่เห็นแล้วนะครับ เอาแล้วนะครับ ติดแล้วนะฮะ มาดูกันนะครับ จะเห็นว่าตัว ขั้วที่มุมบนขวามือนะครับ มันจะเชื่อมต่อกับ Safety Socket สีแดงๆเบอร์ 5 นะครับ นั่นแสดงว่าตัวเบอร์ บน Relay นะครับ กับเบอร์บน Safety Socket เนี่ยมันอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นต้องวัดทุกครั้งนะครับว่า ตัว เบอร์ไหนเนี่ยบนซ็อกเก็ตสีแดงมันตรงกับเบอร์อะไรบน Relay นะครับ อันนี้พอดูแล้วเนี่ยบนตัว Relay ก็จะมีสัญลักษณ์บอกเลขเหมือนกันนะครับ ว่ามันเป็นขาเท่าไหร่ ซึ่งขาเลขบนตัว Relay เนี่ยก็จะตรงกับสัญลักษณ์ที่อยู่บน หลังกล่อง Relay พอดีนะครับ เห็นไหมครับ อย่างนี้ก็แสดงว่ามุมบนซ้ายมือกับ ตัว safety เบอร์ 8 นะครับ ตรงกันเชื่อมต่อถึงกันนะครับ เวลาทำแล้วอย่าลืมจดนะครับ เพราะว่าถ้าไม่จดเนี่ยนักเรียนจะต่อผิด พอต่อผิดแล้วเนี่ยอุปกรณ์พังนะครับ นักเรียนต้องปลอดหนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นตัว tester นี่จะเป็นอุปกรณ์ที่ช่วยในการวัดความเชื่อมต่อทางไฟฟ้าแต่ละจุดตลอดนะครับ ก่อนจะเลิกไปย้ำนะครับ ตรวจสอบจุดบนซ็อกเก็ตกับ safety plug ให้ตรงกันนะครับ เพราะว่าเลขบอร์ดกับเลขซ็อกเก็ตสีดำๆเนี่ยมันไม่ตรงกันนะครับ ฉะนั้นถ้าผิดไปเนี่ยนักเรียนจะต้องเสียเวลาซื้อของมาคืนให้อาจารย์ก่อนนะครับ แล้วทุกครั้งที่ทำการวัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ต้องจดนะครับ ต้องจดไว้เพราะว่าเบอร์ของ ตัวอุปกรณ์ซึ่งอยู่บนซ็อกเก็ตสีดำๆนะครับ กับเบอร์บน safety plug สีแดงๆบนบอร์ดเนี่ยมันจะไม่ตรงกันนะครับ เพราะฉะนั้นต้องวัดทุกครั้งนะครับ สำหรับตอนนี้ก็คงจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ